สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดจะมาแจกสูตรเพิ่มเติมอีกหนึ่งสูตรนะคะเป็น สูตรปักสิบล่างนะคะของเว็บรวยนะคะหรือว่าสามารถไปปรับใช้กับห้องอื่นได้นะคะลองเอาไปเทสดูนะคะ สูตรที่แอดจะนำมา ให้ทุกคน วันนี้ก็คือ ร้อยบน บวก1นะคะ ร้อยบนบวก1แล้วก็เพิ่มแต้มนะคะ เพิ่มแต้มเราจะใช้ทั้งหมด6ตัวนะคะวันนี้6ตัวนะคะปัก10ล่าง6ตัวนะคะซึ่งวิธีเล่นปัก10ล่างก็คือ ขั้นตอนที่1นะคะกดเลือกจากแผงหลังจากที่เราเข้าสู่แอปแล้วนะคะเลือกจากแผง2กด2ตัวล่างนะคะ3กดรูดหน้า กดรูดหน้าแล้วก็ตัวเลขที่เราหาได้นะคะแล้วก็กดยืนยันนะคะใส่จำนวนเงินกดยืนยันนะคะว่าเราจะเล่นกี่บาทนะคะ สูตรที่แอดเล่นนะคะ1รอบจะเล่น60บาทนะคะถ้าเล่น1บาทนะคะได้ถ้าสมมติได้ก็จะได้90บาทกำไร30บาทนะคะ ถ้าเข้านะคะจะได้กำไร30บาทต่อรอบถ้าเล่น1บาทนะคะซึ่งจะใช้ทุน60บาทนะคะถ้าเราได้จะได้90นะคะเรามาเริ่ม กันเลยนะคะเราจะใช้ รอบที่32หารอบ30ที่33นะคะโดยใช้เลข3นะคะร้อยบนนะคะ ร้อยบนก็คือเอา3ตั้งนะคะ บวกเลขคงที่นะคะอันนี้คือเลขคงที่นะคะ1คือเลขคงที่นะคะเท่ากับ3บวก1เท่ากับ4นะคะเราจะนับเพิ่มไปอีก5ตัวนะคะ4 5 6 7 8 9นะคะเป็น6ตัวนะคะเราจะเล่นทั้งหมด6ตัวนับจากตัวที่เราหาได้นะคะ เรามาดูปัก10ล่างเราจะดู หลัก10ล่างตรงนี้นะคะคือเลข7นะคะรอบที่33ผลออก1 6 4 7 3นะคะ7นะคะเรามี7ไหมคะมีนะคะแสดงว่ารอบนี้ก็เข้านะคะ รอบต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะใช้เลข1นะคะคือหลักร้อยบนนะคะ1บวกเลขคงที่ก็คือ1เท่ากับ2นับเพิ่มไป5ตัวค่ะ3 4 5 6 7นะคะผลออกรอบที่34นะคะผลออก9 2 5 5 6นะคะซึ่งเราจะดูนี่นะคะ หลัก10ล่างนะคะคือเลข5นะคะเรามีเลข5ไหมคะที่เรานำไปรูดนะคะที่เรานำไปปักทำปัก10ล่างนะคะคือรูดหน้านะคะ 5มีนะคะ เข้านะคะ รอบนี้ก็ถือว่าเข้านะคะ เข้า2รอบแล้วนะคะ รอบต่อไปค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ เอารอบ34หารอบ35นะคะ9บวกเลขคงที่คือ1 9บวก1ได้10เราจะเอาเลขท้ายนะคะ ก็คือ0นะคะ0นับเพิ่มค่ะ1 2 3 4 5นะคะ6ตัวนะคะ รอบที่35ผลออก5 4 2 7 2นะคะ7นะคะเรามี7ไหมคะรอบนี้หลุดนะคะ หลุดก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าหลุด1รอบก็ลองเทสไปอีก1รอบนะคะ ว่าถ้าหลุดก็คือหยุดเล่นแล้วเปลี่ยนสูตรนะคะ ถ้าเข้าก็เล่นไปได้เรื่อยๆนะคะทุกคนไปต่อค่ะ รอบที่35นะคะ5บวก1เลขคงที่เท่ากับ6นะคะ นับเพิ่ม7 8 9 0 1นะคะ รอบที่36ผลออก7 4 7 8 1นะคะ เลข8นะคะ ที่เราจะทำมามีไหมคะ8 8มีนะคะ รอบนี้เข้านี่นะคะ มันก็ยังเข้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เล่นต่อได้นะคะ รอบที่36ค่ะ ใช้เลข7ค่ะ7บวก1เป็น8นะคะ8นับเพิ่มค่ะ9 0 1 2 3ค่ะ รอบที่37ผลออก5 4 9 3 1ค่ะ เราใช้เลข3นะคะ เรามีเลข3ไหมคะมีนะคะ รอบนี้เราก็เข้าอีกนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้รอบ37หา38นะคะ5บวกเลขคงที่เลข1 5บวก1เป็น6นะคะ6นับเพิ่ม7 8 9 0 1นะคะ6ตัวนะคะ รอบที่38ผลออก2 5 2 1 2นะคะ มีเลข1ไหมคะ1อยู่ตรงนี้นะคะเราก็เข้าอีกนะคะ ถ้ารอบไหนเราเล่น1บาททุน60บาทนะคะ รอบนี้ก็แสดงว่าเราได้ทุน รอบละ30บาทแล้วนะคะเนี่ย เหมือนเดิมค่ะทำต่อไปค่ะ2บวก1เท่ากับ3 4 5 6 7 8ค่ะ รอบ39ออก8 8 3 7 7นะคะ เลข7มีเลข7ไหมคะมีนะคะ7เข้านะคะ รอบที่39รอบที่39ลงมาหารอบ40นะคะ8บวกเลขคงที่คือ1นะคะ8คือร้อยบนนะคะ ใช้เลข หลักร้อยนะคะ เป็น9นับเพิ่มค่ะ9ก็ไป0 1 2 3 4นะคะ รอบที่40รอบที่40นะคะ รอบที่40ผลออก25008นะคะ0นะคะ เราก็มี0นะคะ รอบนี้เราก็เข้าอีกนะคะ รอบที่40หารอบ41ค่ะ ใช้ทำเหมือนเดิม1 2โทษทีค่ะ2บวก1เลขคงที่เท่ากับ3ค่ะ3นับเพิ่มอีก5ตัวให้เป็น6ตัวก็คือ3 4 5 6 7 8นี่นะคะ3 4 5 6 7 8รอบที่41ผลออก6 8 5 4 1นะคะ เลข4นะคะ เรามี4ไหมคะ4เข้าค่ะ นี่ค่ะ สูตรที่แอดนำมานะคะ สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะคะ ผิดใน 10 รอบผิดแค่ 1 รอบนะคะ ก็คือยังได้กำไรอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่ามันผิด 2 รอบหรือ 3 รอบติดต่อกันให้เราเปลี่ยนสูตรนะคะ เพราะว่า ถ้าหลังจากนี้ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่แอดจะแนะนำนะคะ ก็คือถ้า สูตรแต่ละสูตรเดินไปแล้วแบบมันไม่เข้า 2 รอบถึง 3 รอบนะคะ ลองจากเป็นเพิ่มแต้มเป็นลดแต้มดูนะคะ อาจจะเข้าก็ได้นะคะ อย่างเช่น อย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเราทำเป็นเลข 0 1 2 3 4 5 นะคะ เราก็อาจจะเป็น 0 9 8 7 6 5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเข้า 7 อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็แอดก็นำสูตรนี้มาฝากก่อนนะคะ เดี๋ยว วันหลังจะนำสูตรมา แนะนำให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะคะ ว่าจะเป็นสูตรไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ